แก แกดูนั่นดิ น้องคนนั้นน่ะ
อะไร
ดู
เออจริงด้วยว่ะเด็กที่ไหนวะ
ไปดูป่ะ
ไปดิ
น้อง เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ มีอะไรบอกพวกพี่ได้นะ
มีอะไรปรึกษาพวกพี่ได้นะน้อง
น้อง เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ มีอะไรค่อยๆคุยกันดิ
จริงด้วยน้อง มีอะไรบอกพวกพี่ได้อย่าอย่าเพิ่งคิดสั้น
ทำไมน้องเขาไม่พูดอะไรเลยวะ
นั่นดิน้องเขาเงียบอะ
เชี่ย น่ากลัวแปลกๆว่ะ
เห็นด้วย
ทำไงดีวะ
นั่นดิ
โทรศัพท์เลย
เออนั่นดิโอเคโอเค เออนี่น้องพี่ถามจริงอ่ะน้องไม่เล่นกับเขาบ้างเหรอ
ไม่เล่นค่ะ แม่บอกว่ามันจะทำให้สายตาเราเสีย
รู้จักเล่นก็ได้นี่ ดูอย่างพี่สิ ตื่นเช้ามาก็เล่น กินข้าวก็เล่น ก่อนนอนก็ยังเล่นอ่ะ มันทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะ
นี่ภูมิใจมากเหรอวะเนี่ยเหรอแบ่งเวลาเป็น เฮ้ย
วันๆก็เห็นแต่คุยโทรศัพท์ ถามจริงมันสนุกตรงไหน
เอางี้ไหม เดี๋ยวพี่สอนเล่น โทรศัพท์อ่ะ มันทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเลยนะ จริงๆ เนี่ยดู อย่างที่บอกอ่ะ เวลาเราจะเล่นโทรศัพท์อ่ะ เราต้องแบ่งเวลาด้วย อย่างแรกนะ เวลาเราจะหาความรู้อ่ะ เราก็ค้น Google ได้ อยากรู้อะไรก็ถาม Google ได้
อืม
มันจะหาคำตอบให้เราได้ อย่างที่สองอ่ะ มันสะดวกต่อการพิมพ์ เวลาใช้คุยกับคนอื่น หรือว่าเราจะโทรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปหาเพื่อนถึงบ้านก็ได้ อย่างที่สามอ่ะ ใช้ดูสถานที่ เวลาหนูจะไปเที่ยวอย่างเงี้ย ก็หาได้ ไม่ต้อง เราไม่ต้องไปถึงสถานที่นั้นเราก็สามารถรู้ได้ อย่างที่สี่อ่ะ ใช้ทำงานต่างๆได้ ไม่ว่าเราจะพิมพ์ หรือว่าวาดรูป ส่วนอย่างที่ห้าเนี้ยคนใช้กันเยอะมาก เราจะดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกม มันทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง
อืมจริงมาก
และยังไม่หมดนะเนี่ยเห็นกล้องข้างหลังปะ มันคือกล้องถ่ายรูป เราไม่ต้องไปลำบากพกกล้องตัวใหญ่ๆจะมาถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวอะแล้วก็สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสวยๆได้หรอก
ดีจังเลยนะคะ หนูอยากเล่นกับเพื่อนๆ
เอ้า แล้วก็ถ่ายไปไหนหมดอะ
เขาไปเล่นโทรศัพท์กันหมดค่ะ
โทรศัพท์อ่ะมันก็มีข้อเสียจริงๆ อย่างการเสพสื่อทางโซเชียลมีเดียต่างๆอ่ะก็มีทั้งข่าวที่ดีแล้วก็ข่าวที่แย่ เราอาจจะรู้สึกเครียดแบบไม่รู้ตัวก็ได้ ก้มหน้าเล่นมือถือเนี่ยก็ทำให้เราปวดคอแล้วก็ปวดหลัง และที่สำคัญนะ มีผลต่อสายตาด้วย พอหน้าจอของโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นแสงสีฟ้า ซึ่งจะทำลายจอกระจกตา และในอนาคตอ่ะเราอาจจะเป็นโรคจอกระจกตาเสื่อมก็ได้ ทุกอย่างอ่ะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้มันยังไง ไหนอ่ะน้องที่พูดถึง ฮะ อะไรอะ
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ย
ฮะ อะไรนั่งเล่นโทรศัพท์
น้องที่พูดถึงไง
ตลกแล้วไม่มี
เอ้า น้องยังนั่งขำอยู่เลย
ไม่ใช่แล้ว
นี่ค่ะจะไปไหนจะไปไหน
จะไปไหน ไม่เห็นเหรอ
เออนี่น้องพี่ถามจริงนะน้องไม่เล่นกับเขาบ้างเหรอ